そろそろ取りに行こうか。ワンピース bounty rush。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมก็มาอยู่กับตัวละคร Shanks คามุสลิกันอีกครั้งหนึ่งนะผมเนื่องจากวันนี้นะฮะวันที่ 9 นะผมเป็นวันเกิดของ Shanks นั่นเองนะผมก็จะเอา Shanks เนี่ยกลับมาเล่นใน meta ให้ดูหน่อยแล้วกันนะผมว่าตัวละครตัวนี้ยังพอที่จะทำอะไรได้บ้างอยู่ไหมแล้วก็ยังเก่งอยู่ไหมนะฮะก็เหรียญที่ผมจะใช้นะผมก็จะเป็นเหรียญ3ฟรีนะผมก็คือต้องการ damage นั่นแหละฮะเพราะว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้ตัวละคร Shanks เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage เหลือๆอยู่แล้วนะผมนะช่วงแรกนะฮะแต่ว่าหลังจากที่การเข้ามาของตัวละครอย่างกงอย่างกราฟนะผมหรือว่าตัวละครสีดำต่างๆเนี่ยที่มันสามารถแก้ทาง Shanks ได้เนี่ยก็ทำให้ Shanks เองก็ลำบากเหมือนกันนะผมเพราะตัวละครพวกนี้เกราะมันค่อนข้างหนาผม damage เราอาจจะไม่พอที่จะทำลายเกราะมันได้ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าตัวละครอย่าง Shanks เนี่ยอาจจะยังต้องการ damage อยู่นะผมแล้วก็ในเรื่องของการฆ่าแล้วก็ย่น cooldown skill 2นั่นเองนะผมจากลูฟี่30 ล้านนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครของ Shanks ใน meta ปัจจุบันนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าเราไม่สามารถจะเล่นแบบ aggressive ได้แบบ 100% เหมือนแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะผมก็คือว่าบุกทะลวงทุกอย่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าใน meta นี้เราต้องค่อยๆดูค่อยๆเล่นนะผมหามุมหาจังหวะดีๆนะผมอย่างน้อยๆนะฮะ skill 2ของเราเนี่ยมันมีเรื่องของการ instant kill อยู่นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ประโยชน์จาก instant kill ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมถ้าเกิดว่ามีช่องทางหรือมีจังหวะนะผมให้กระโดดไป instant kill ได้เราค่อยทำนะฮะอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นหนทางต่อการรีเลือดเลยก็ว่าได้หรือว่าการย่น cooldown skill 2ของเราเองก็ด้วยเหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่าเราทำ instant kill ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะผมก็คือเรื่องของคามุสลิของเรานั่นเองนะฮะ มันมีสถานะพิเศษที่สามารถทำให้ชนะทางตัวละครหลายๆตัวใน meta ปัจจุบันด้วยเหมือนกันนะผมก็คือสถานะ Block Recovery นั่นเองนะฮะหรือว่าการแบบว่าไม่ให้เด้งเลือดนะผมเป็นการตัดเลือดนั่นเองนะฮะที่เราเรียกกันนะผมก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ skill นี้โดนคูดซันนะผมหรือตัวละครอะไรต่างๆที่มันมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดแบบหนักๆโหดๆนะผมบอกได้เลยว่าตัวละครเหล่านั้นน่ะลำบากแน่นอนนะผมเช่นตัวละครอย่างคูดซันเนี่ยหลักๆเลยนะฮะตัวละครตัวนี้เด้งเลือดน่ารำคาญมากจริงๆนะผมแต่ถ้าโดนตัดเลือดเข้าไปเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ลำบากเล่นลำบากเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละคร Shanks ค่อนข้างที่จะชนะทางคูซันได้พอสมควรนะฮะแต่ต้อง skill หนึ่งให้โดนนะผมถ้า skill หนึ่งไม่โดนเนี่ยบอกเลยว่าเราก็เหนื่อยเช่นกันนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแล้วกันนะผมใน meta ปัจจุบันนะฮะว่า Shanks เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างผมกับปาร์ตี้ที่ผมจะใช้นะผมก็คือ7เทพโจรสลัดนั่นเองนะฮะทำไมถึงต้องใช้ปาร์ตี้นี้นะผมเพราะว่าปาร์ตี้7เทพเนี่ยมันมีทางด้านของการยืดระยะเวลาฮาคินะผมไปถึง 30% เลยนะผมปกติ Shanks นะผมมีฮาคิอยู่ที่ 17 วินาทีนะฮะถ้าเกิดว่าเราใส่ปาร์ตี้นี้เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีก 5 วินะผมแปลว่าเราจะอยู่สถานะฮาคิเนี่ยนานขึ้น 5 วินั่นเองนะผมมันก็จะทำให้เราสามารถเนี่ยที่จะยื้อ fight กับตัวละครพวกสถานะหรือตัวละครป่วนๆได้นะผมไม่ว่าจะเป็นน้องงูนะผมหรือจะเป็นคุซันเองก็ตามที่เป็นสายโล่ต่างๆนานาใน meta ปัจจุบันนะฮะเพราะตัวละครอย่าง Shanks นะผมยิ่งมีฮาคินานนะผมยิ่งได้เปรียบนั่นเองนะผมก็เปอร์เซ็นต์ซับนะผมอยู่ที่ 64.5% นะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะผมว่าตัวละคร Shanks ใน meta ปัจจุบันเนี่ยทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะผมถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะฮะไปดูกันเลยครับ เอาแล้วผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับด่านเดดโรซาซิตี้นั่นเองนะผมตาดีไปเจอกราฟนะผมบอกเลยว่าตัวละคร Shanks เนี่ยที่กลับมาเล่นได้นะผมใน meta ปัจจุบันเนี่ยเพราะจำนวนของกราฟเนี่ยน้อยลงมากนะผมเนื่องจากอาคามาคุซันมานะผมจำนวนกราฟมันก็ลดลงเยอะมากๆเลยนะผมบางตาก็ไม่เจอสักตัวเลยนะผมแต่บางตาก็เจอที3 2 3ตัวก็มีเหมือนกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วครับผมว่าจะเจอหรือไม่เจอนั่นเองนะฮะแต่ว่าตานี้เราโชคดีไม่เจอไงแต่ว่าอาคาเยอะถ้าเกิดว่าเราโดน skill หนึ่งอ่ะเราก็เจ็บอยู่นะฮะแต่ถ้าไม่โดนอ่ะผมว่าเราสู้ได้อยู่นะผมก่อนอื่นก็จัดการโรเจอร์ก่อนเลยแทงทะลวงไปผมอาคามันจะมาหยอกเย้าอะไรตรงนี้วะเอ้ยเด้งเลือดสู้ยังไงล่ะ skill 2นายเราก็เด้ง skill 2เราเหมือนกันอุ้ยต่างคนต่างเด้งครับผมเสมอกัน1-1นะฮะอาคาก็มี skill 2รัวๆเราก็มี skill 2รัวๆเช่นกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะผมต้องตัดอมตะให้ได้ก่อนมันน่ารำคาญเกินนะผมอมตะแกนี่มันน่ารำคาญจริงๆโอ้โหเพราะเราไม่ติดสถานะไออาคามาเลยแต่ว่ามี skill 2 cooldown เรื่อยๆนั่นเองนะผมต้องระวังดีคือ skill 1แทงทะลุไปก่อนครับยังไม่ตายดีนะกราฟมาช่วยนะผมไม่งั้นเราอาจจะลำบากนะผมขอคามุสลิไปก่อนไอโบจะไปไหนโบอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าไม่ทันบ้าเฮ้ยมันติดเคาน์เตอร์ก่อนนะผมบ้าจริงนะไม่เป็นไรฮะชิบหายแล้วยังโดนอีกรอบหนึ่งว่ะผมไม่คิดว่าเขาจะเคาน์เตอร์ต่อเนื่องนะผมนึกว่าจะดึงจนเสร็จนะผมไม่เป็นไรรอมันดึงเสร็จนั่นแหละชะตาเตรียมตัวชะตาขาด สวยครับผมแล้วก็ดึงธงคืนฮะทำหน้าที่สายวิ่งที่ดีก่อนนะผมดึงไปเลยครับผมเอามียามาโตะที่เราชนะทางอยู่ดึงเสร็จก็เตรียมตัวชะตาขาดเอายังไม่ตายว่ะครึ่งหลอดนะฮะรอเลยครับอุ้ยบ้ามันมีคนเข้ามาแทงข้างไอ้นี่จะเล่นขอเล่นยามาโตะก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันเป็นเสี้ยนหนามในภายภาคหน้านะผมปักตะไคร้ไปหนึ่งทีแล้วก็ Shanks หนีไปแกไม่ใช่ตัวกันธงออกนอกเขตธงไปเอาโดนโซบะแย่งธงไปไม่เป็นไรครับผมเราไล่ Shanks ต่อฮะ Shanks จะไปไหนนายรอเล่นด้วยหน่อยแทงไปก่อนครับผมโดนแต่ถากๆนะฮะแต่มันไม่แตกปักตะไคร้โอ้โหไม่ทันนะผมบูทติดตอนนี้อีกอย่างนั้นเหรอปาดคามุไปก่อนหนึ่งทีฮะมี instant kill 2ตัวแต่ว่าเราไม่มี skill เราไม่มี skill ก็ตีไปก่อน มัน mark ขึ้นอย่างนี้มันอยากกดเหลือเกินแต่ skill 2เราดันไม่มายังไงเราชิบหายโอเคมาแล้วมาจากการโดนไฟเมื่อกี้เลยก็เตรียมตัวแทง Shanks เลยฮะแทงไปก่อน แทงเว้านะผมไม่โดนฮะได้ไม่เป็นไรแค่นี้ตามทันปักตาไคร้ไปครับผม last shot ไปเรียบร้อยฮะรอโบ้มันดึงเสร็จแล้วผมเราน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่าปาดยังไงเนี่ยมันก็ไม่ตายอยู่ดีก็ปาดตอนดึงเสร็จน่าจะแตกอยู่นะผมไม่ต้องมีลด damage แล้วไงดึงเสร็จก็เป็นชะตาขาดของแกแล้วแหละดึงไปครับผมเรียบร้อยได้สิโอ้โหโดนธงหน้าบ้านดึงคืนว่ะเป็นใครอ๋อโรเจอร์ดำแล้วโรเจอร์หมัดก็มาแทงทะลวงหลบ damage ไปก่อนครับผมแล้วก็ดึงมาเลยฮะช่างมันไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับผมนี่อย่าเอารีบปล่อยยังไงล่ะนายแล้วก็ปักตะไคร้หลบ damage นี่ครับผมแต่ว่าอย่ามาตกมันมาแบบนี้รอคาบุก่อนฮะรอเล่นกับโรเจอร์นี่แหละแตกไปผมโอเคจบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกผมโอ้โหแทบเป็นหมื่นนะผมไม่มีกราฟนะคือพังงาดเลยนะผมตัวละคร Shanks ร่างนี้นะฮะ
ワンすっかり衰えた。
โอเคครับผมมาต่อเกมที่2กันบ้างนะผมกับด่านเกาะมนุษย์เงือกนะผมตาที่แล้วไม่เจอกราฟนะฮะตานี้เจอ2ตัวนะผมบอกแล้วมันอยู่ที่ดวงจริงนะผมแต่ว่าโดยรวมๆภาพรวมนะผมปกติมันจะต้องเจอทุกตานะผมแต่รอบนี้คือมันอย่างน้อยก็คือบางตาก็ไม่เจอเลยนะผมบางตาก็เจอแค่ตัวเดียวนะฮะแต่รอบนี้สวยหน่อยนะผมเจอ2ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรีบฮะมันมาหาเราอยู่แล้วไงเห็นไหมฮะมันมีกราฟตัวดึงดักเรารอนะผมเราก็ไม่เล่นไงครับเราไปเล่นกับตัวที่เราเล่นได้นะผมหนีดิคะขามุกขึ้นไปก่อนเอามันดันดอได้ว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันหาขี้สังเกตขั้นสูงเยอะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยราชา ราชาโจรสลัดไอ้นี่มันเชิงดีว่ะไม่เป็นไรครับผมเราก็ต้องเชิงกับมันบ้างเชิงกับมันคืนไปแล้วทำมันล้มแล้วก็เข้าธงสิครับผมรอเลยดึงเลยฮะผมไม่รอทั้งสิ้นนะผมใครบอกว่าจะต้องฆ่าก่อนดึงถ้าดึงได้เราก็ดึงเลยนะผมเสียเวลานะผมนี่ใหญ่แล้วก็สู้ตอนนี้แหละครับผมรอ cooldown skill หนึ่งมาเราค่อยปิดงานนะผมตอนนี้เขา dodge ไปแล้วหนึ่งที skill หนึ่งเราไม่มาแต่เราต้องเติมฮาคิก่อนนะผมเผื่อไว้ก่อนนะฮะอ้าว dodge หมดแล้วขามุเลยโอ้โหสวยจัดนะผมโดนไป2ตัวแล้วก็ปิดงาน ปักตะไคร้แต่ไม่โดนมันไม่ตายมันเหลือตัวหนึ่งไงไม่เป็นไรครับผมเขาโดนตัดเลือดนะฮะจะทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะรอดได้อยู่ดีนะผมเพราะว่าปกติคือคู่ซันเนี่ยใช้ skill หนึ่งโดนเราเนี่ยมันควรจะเด้งเลือดแล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าเมื่อกี้เขาโดนเราคามุไปนะฮะเขาก็เลยไม่สามารถเด้งเลือดได้นั่นเองนะผมก็เลยเป็นจุดอ่อนของคู่ซันนะผมมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะเวลาเจอกับเรานะผมเราหนีฮะเจอกราฟเราไม่สู้นะผมให้คนอื่นจัดการก่อนแล้วกันนะผมกลับมาช่วยคู่ซันก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหซาโบ้วะ ไม่น่ารีบปาดเลยเพราะปาดไปยังไงก็ไม่เข้านะผมน่าจะปล่อยให้เขาดึงไปเลยครับผมแล้วก็ค่อยมาปาดทีหลังหลังที่เขาดึงเสร็จนะผมอันนั้นน่าจะดีที่สุดนะผมเราไม่ควรปาดตอนเขาจับธงนะฮะเพราะมันไม่เข้าเพราะลด damage มันเยอะเกินนะครับผมสวยครับผมดึงธงคืนกลับมาได้นะผมแล้วก็ตามล่าเลยครับผมจังหวะนี้เราต้องตามล่ามันแล้วฮะใกล้แตกแบบนี้แต่ว่าต้องจำไว้ครับผมตอนซาโบมีไฟที่มือเนี่ยเราไม่สามารถกด skill warp ไปหาเขาได้ผมเราต้องเข้าไปทุบใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็ปักตะไคร้ระยะประชิดโอ้โหสวยครับผม combo คู่กับลูกสาวยังไงล่ะโอ้โหซาโบคือแตกหมดนะฮะแล้วก็โซนธงไว้ก่อนนะผมไม่ต้องรีบบุกนะผมเพราะเห็นศัตรูฝั่งตรงข้ามไหมฮะมันเป็นกราฟ3ตัวเลยนะผมถ้าวิ่งไปเนี่ยเผลอๆเราอาจจะแตกฟรีได้เลยนะผมไม่ต้องทำอะไรแบบไม่ได้เล่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรีบครับผมเรารอโซนไว้ผมเอาไปโรเจอร์ดำโรเจอร์ดำแล้วก็ดักรอครับผมตีก่อนนะครับผมเขาจะได้โดนตัดเลือดมันคามูตอนไหนผมมองไม่เห็นเราติด boost แล้วก็ขึ้นมาคามูตัดเลือดไปก่อนทีนึงมี instant kill ขึ้นมาแล้วปักตะไคร้ต่อแต่มันไม่ติดตีธรรมดาตีธรรมดาก็ได้ครับผมอุ้ย กราฟมันขึ้นมาอีกแล้วว่ะเนี่ยมันมีคนมาหาเราอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าเราจะต้องไปหากราฟที่ไหนแต่ถ้ามาหาใกล้ๆแบบนี้ก็เตรียมตัวปักตะไคร้โอ้โหหลบ damage หลบ damage โอ้โหถ้ามันต่อยโดนเนี่ยน่าจะไม่รอดนะฮะโอเคสวยครับผมขอบคุณคุณซันเลยนะผมถ้าไม่ได้คุณซันเนี่ยเราน่าจะแหกไปแล้วเหลือแค่ยื้อเวลาอย่างเดียวผมลงมาโซนธงแล้วก็ขามุบไปก่อนเพื่อตัดเลือดนะผมแต่มันเหมือนไม่โดนว่ะมันอมตะหลบแน่เลยนะผมน่าจะชนะแล้วนะผมก็จบไปที่แล้วผมสำหรับเกมที่2นะฮะเจอกราฟเยอะหน่อยนะผมก็จะทุลักทุเลประมาณนี้นะผมแต่ว่าโดยรวมมันยังพอเล่นได้นะผมเพราะว่าทีมเราเนี่ยมีตัวละครที่ชนะทางกราฟอยู่นั่นเองนะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายนะผมกับด่านบาลาติเอนั่นเองนะผมด่านนี้ไม่เจอกราฟนะผมตานี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่เจอกราฟโชคดีหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ให้เล่นแบบ exclusive ได้มากหน่อยนั่นเองนะผมดึงธงไปเลยแล้วกันนะผมเราต้องการฮาคินั่นเองนะครับผมธงกลางยังไม่มีคนดึงนะฮะเดี๋ยวเราทำหน้าที่แทนนะผมเพราะเราเป็นสายวิ่งอยู่ดีนะฮะเพื่อเราไปบุกก็ถือว่าดีเพราะไปยื้อศัตรูไว้นะผมคามุช่วยเพื่อนก่อนเลยเอาโดน2แบบนี้สวยจะจัดแทงทะลวงแล้วก็หลบเข้ามาปักตะไคร้มันต้องมีสักศพไงเราแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้ดึงด้วยนะฮะเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยรุจิเขาเข้ามาโซนธงนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถดึงธงได้นะผมก็จะถือว่ายื้อเกมได้ดีมากนะผมทำเกมต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะผมแต่ฝั่งตรงข้ามเขาก็มาบุกธงหน้าบ้านเราแทนนะฮะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยเอาคืนก็ได้ธงหน้าบ้านมีโอกาสเอาคืนง่ายอยู่นะผมปักตะไคร้แต่ทำไมมันโดดอยู่กับที่วะนะเฮ้ย โอ้โหงงเลยครับ มันต้องโดนดิไอ้รุจิเมื่อกี้ ล็อกเป้าเราด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับผมดึงธงก่อนนะเพื่อนดึงธงก่อนดึงธงก่อนนายแต่ประเด็นคืองูแม่งบินไปบินมาวะเฮ้ยหนีกันฮะฮาคิเราจะหมดได้นะผมรอก่อนนะรอมีฮาคิใหม่เราจะไม่เสี่ยงเล่นเยอะเกินไปนะผมมารุจิขึ้นมามาเล่นกันข้างบน cooldown เราใกล้มาแล้วล่อขึ้นมาครับล่อขึ้นมาเอาตีน้ำแข็งก็แทงฟรีอีสปอร์ตแล้วก็ปักตะไคร้ต่อนะผมแต่ว่ามันดอดได้นะผมไม่เป็นไรฮะอุ้ย ไอ้นี่มันยังสู้ในพื้นที่น้ำแข็งเราเตรียมตัวคามุดีกว่าเอาน้องงูมาแบบนี้คามุไปสิครับไม่โดนมันอมตะหลบนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร cooldown skill 2เรามาแล้วนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยน้องงูมันบินหนีไปอีกแล้วนะผมน้องงูอย่างเยอะเลยตานี้เอาบินมา2อีกได้เลยได้เลยตัดไฟก่อนฮะอันดับแรกตัดไฟให้หมดนะผมเราจะได้จัดการง่ายๆเลือดไกลหมดแล้วใช่ป่ะรอเล่นด้วยอยู่นะจันน้องหนูใหญ่หนูพวกนี้มันหมุนตัวไม่หยุดเลยว่ะขามุผมมาละผมดอนหลบมาก่อนเลยขามุสลีมันต้องมีคนตายมันต้องมีคนแตกนะผมดึงไปเลยฮะแต่ว่ากราฟมึงให้กูดึงดิโอ้โหผมจะได้ต่ออายุฮาคินะผมดึงเฉยเลยโอ้โหรีบเกินนายก็รีบเกินไปนะผมให้ผมเล่นให้ก็ได้นะฮะนายไปโซนธงดีกว่าแล้วมีขึ้นสัญลักษณ์ instant kill แบบนี้นะผมรอเลยฮะรอจังหวะแล้วก็โดดเข้าไปแต่มันล้มก่อนมองไม่เห็นนะผมน้ำแข็งมันบังตาขามุกไปเลยแล้วกันนะผมเอาโดนเต็มๆแบบนี้มันจบแล้วฮะนายเลือดนายไม่เด้งด้วยนะผมแบบนี้ก็ตีธรรมดาป๊อแปะเข้าไปก็แตกไปเลยนะผมสำหรับคุณสันนะฮะถ้าโดนตัดเลือดไปบอกเลยคุณสันเลือดหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยต้องพีชีพเท่านั้นนะผมมันเอาตัวรอดไม่ได้แล้วนะฮะต้องรอแบบ45 วินาทีนะผมยังไงก็ไม่ทันอ่ะแล้วเอสอยู่ตรงนี้ก็แทงไปก่อนเพื่อทักทายแป๊บหนึ่งหลบมาก่อนฮะน้องงูมาปักตะไคร้โชว์ไปหนึ่งที่เอาน้องงูแตกได้ไงเนี่ยหลบมากันฮะเอ็ดมาเอาแข็งเรียบร้อยเดี๋ยวผมปาดคาบูแบบนิ่งๆไปเลยโอ้โหขึ้นมาติดแข็งเองด้วยนะผมชอบเลยฮะอย่างชอบเล่นว่าเป้านิ่งอย่างนี้นะผมดอท หลบได้นะผมข้างล่างนี่คนเยอะเกินไปว่ะแล้วรอ cooldown skill 2แป๊บหนึ่งแล้วกันแทงหนึ่งทีแล้วก็อุ้ยหลบมาปักตะไคร้ มี instant หนึ่งตัวนะผมแล้วก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe